สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูช่อก็มีใบงานศิลปะมาให้เด็กๆทำนะคะ ค่ะ ใบงานศิลปะของเราคือหน่วยที่ 20 นะคะ ก่อนอื่นเรามารู้จักกับอุปกรณ์ของเราก่อน อุปกรณ์ของเรามีสีน้ำนะคะ แล้วก็จานสีค่ะ กระดาษทิชชู่ หรือว่าถ้าเด็กๆไม่มีก็ใช้เป็นผ้าได้นะคะ ค่ะ อันดับแรกเลย หน่วยที่ 20 รักโลกกันเถอะ เรื่องที่ 1 เมื่อโลกร้อนขึ้นนะคะ เด็กๆเรียนรู้ว่าเราสามารถป้องกันไม่ให้โลกร้อนขึ้นได้ โดยช่วยกันปลูกต้นไม้ และช่วยพี่โตพิมพ์ภาพดอกไม้ต้นไม้ ให้มีสีสันสวยงาม จากลายนิ้วมือของตนเอง พร้อมกับตกแต่งภาพให้สวยงามนะคะ ค่ะ ขั้นแรกเลย คุณครูจะใช้นิ้วที่คุณครูถนัดนะคะ เช่น นิ้วโป้ง หรือว่านิ้วหัวแม่มือนะคะ คุณครูจะทำต้นไม้ก่อนนะคะลำต้นของเรายังไม่มีใบไม้นะคะ คุณครูก็จะใส่ใบไม้มาให้นะคะเด็กๆดูนะคะทำตามคุณครูด้วยนะลูก คุณครูก็จะทำเป็นพุ่มไม้สีเขียวนะคะ สวยงามนะคะเด็กๆทำตามคุณครูเลยนะคะ ใช้นิ้วที่เด็กๆถนัดนะคะต้นไม้สีเขียว แล้วพอคุณครูจะทำดอกไม้ ถ้าคุณครูจะเปลี่ยนสีนะคะ คุณครูก็จะเช็ดมือก่อนนะคะ สีจะได้ไม่เลอะดอกไม้นะคะ สีเขียวจะได้ไม่เลอะดอกไม้คุณครูจะทำดอกไม้ให้เด็กๆดูนะ ตรงกลางคุณครูจะใช้เป็นสีแดงนะคะ ตรงเกสรดอกไม้เป็นสีแดง ตรงกลีบของดอกไม้นะคะ คุณครูจะใช้เป็นสีส้มนะคะเด็กๆทำตามคุณครูเลยนะคะ เด็กๆชอบสีไหน เด็กๆก็พิมพ์สีนั้นนะคะมาดูถ้าผลงานของเราเสร็จแล้วนะคะ ผลงานของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ของคุณครูสวยไหมคะ แล้วของเด็กๆสวยไหมคะลูกคุณครูก็มีใบงานศิลปะมาให้เด็กๆได้ทำเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ